สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอแอป ที่จะให้เราดาวน์โหลดแอปและเกมฟรีๆนะคะก็อันนี้ก็เป็น part ที่ 4 แล้วนะคะ ที่ต้องแบ่งเป็น part ๆเพราะว่ามันมีเยอะมากนะคะแล้วก็ เวลาที่ แอปที่นำเสนอไปไม่สามารถติดตั้งได้เนี่ยเราก็จะสลับมาใช้แอปตัวนี้กันได้เลยนะคะก็เพราะว่าแอปพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นแอปฟรีใช่ไหมคะที่ไม่เสียตังค์เสร็จแล้ว มันก็จะโดน Apple เนี่ย ลบนะคะคือลบ แอปออกเพื่อไม่ให้ติดตั้งนะคะเพราะว่ามัน ไม่ได้วางอยู่บน App Store นะคะก็เลยต้องโดน Apple ลบไปนะคะแล้วก็แอปพวกนี้ก็จะหาทางที่จะติดตั้งให้ได้บน iPhone นะคะก็เลยต้องมีการอัปเดตนะคะก็ถ้าใครที่ มาจะมาโหลดแล้วเนี่ย ไม่สามารถเปิดลิงก์ได้ก็รอวัน2วันนะคะสำหรับแอป ที่จะนำเสนอตัวนี้ก็คือแอป Velle นะคะ แอปตัวนี้นะคะ ก็คือเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะก็ใครเปิดไม่เจอหน้านี้ก็แสดงว่าลิงก์อาจจะเสียนะคะก็รอทางแอป Velle เนี่ย อัปเดตสักวันนะคะวันหรือ2วันเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะแก้ไขปรับปรุงมาให้ใช้งานได้เหมือนเดิม ก็เปิดลิงก์มาแบบนี้ใต้คลิปได้เลยนะคะก็จะเจอแบบนี้ให้เรากดไปที่ Safari นะคะรูปเข็มทิศข้างล่างนะคะ รูปเข็มทิศข้างล่างก็กดมาเลย ถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถติดตั้งแอปได้ ก็กด install app Velle นะคะ กดติดตั้ง มันก็จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแบบนี้ นี่นะคะเราก็จะได้แอป Velle ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วมันจะเข้าใช้งานไม่ได้แบบนี้ก็ให้มาตั้งค่าเหมือนแอปที่เราเคยโหลดที่เคยแนะนำไปนะคะก็จะเป็นวิธีการเดียวกันหมดเลยนะคะก็คือเข้ามาที่ตั้งค่าทั่วไป การจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์ เราก็เลื่อนไปหา แอป Velle ที่เราติดตั้งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะถ้ามันอยู่ตรงเราเจออยู่ตรงนี้ก็มันยังไม่ได้กดเชื่อถือก็ให้กดเชื่อถือไปเลยนะคะกดเชื่อถืออีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยเราก็จะสามารถเข้าใช้งานแอป Velle ตัวนี้ได้นะคะ ใน AppValley นี่ก็จะมีแอปต่างๆให้เราได้ดาวน์โหลดกันนะคะ ก็ นี่นะคะ ให้กดเข้ามาที่ Library ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีหมวดให้เราเลือกใช่ไหมคะ ก็มีแอป มีเกม แล้วก็ แอปอื่นๆนะคะ ก็กดเข้าไปเลย กดไปที่ Browse ได้เลยนะคะ <coughs> เราก็จะสามารถ เลือกดาวน์โหลดแอปต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปแฮกต่างๆนะคะ แอปอัดหน้าจอบ้างนะคะ แอป เสริมต่างๆบ้างนะคะ ก็มีให้เราดาวน์โหลด นี่นะคะ ก็คร่าวๆนะคะ แล้วก็ หมวดตรงนี้ก็จะมีอีกนะคะ อันนี้จะสังเกตว่ามี Analog Film ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็มีให้เราเลือกดาวน์โหลดนะคะ ก็จะมีแท็บเมนูตรงนี้เนาะ ก็ให้เราลองหาดูว่ามีโปรแกรมที่เราสนใจอยากจะติดตั้งไหมนะคะ เกมตัวนี้นะคะ ก็กด browse นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นเกมนะคะ แต่นี้มีแอปร้องคาราโอเกะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแฮกให้แฮกเกมฟรีเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ก็ มองหาแอปที่เราอยากจะดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อันนี้ก็มีไม่มากนะคะ แต่ว่ามันมีแอปที่มีประโยชน์อยู่เยอะเลยนะคะ ก็ ลองใช้สลับกับตัวอื่นๆนะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาแล้ว เราติดตั้งไม่ได้ก็ลองมาใช้แอปตัวนี้ดูนะคะ เผื่อจะมีแอปที่เราสนใจอยากจะติดตั้งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ใคร มีคำถามก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe อัปเดตเรื่องราวใหม่ๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ